สี่สิบเก้าวันหลังความตาย ตายแล้วไปไหน มนุษย์และสรรพสัตว์ ไม่ได้สิ้นสุดที่ความตาย เพราะการตายนั้น หมายถึงสภาพร่างกาย ที่ไม่สามารถ ให้บริการ หรือรับใช้แก่จิตวิญญาณ ใช้งานต่อไปได้อีก วิญญาณยังคงอยู่ จิตนี้ไม่มีวันตาย ดวงวิญญาณที่ออกจากร่างในตอนแรก ก็จะวนเวียน อยู่บริเวณนั้น พอได้สติ ก็จะมีพญามัจจุราช ทำหน้าที่มานำเอาวิญญาณของมนุษย์ หรือสัตว์ ที่ชะตาถึงฆาต พาไปยังยมโลก เพื่อตรวจสอบบัญชีบาปบุญ คุณโทษความดีความชั่ว ที่ทำไว้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ในส่วนของวิญญาณบาป จะถูกนำตัวส่งไปนรกแปดขุมใหญ่ แต่ละขุม แบ่งย่อยเป็นขุมละสามสิบหกแห่ง ในแต่ละแห่ง ก็มีการลงโทษและทรมาน อีกแปดร้อยด่าน ในแต่ละด่านนั้น มีเครื่องทรมานนับไม่ถ้วน คนที่ทำกรรมชั่วมหันต์หรือเรียกว่า อนันตริยกรรม มีอยู่ห้าอย่างคือ หนึ่ง ฆ่าพ่อ สอง ฆ่าแม่ สาม ฆ่าพระอรหันต์ สี่ ยุยงสงฆ์ให้แตกแยก ห้า ทำร้ายพระพุทธเจ้า จนห่อเลือด หลังจากที่คนเราตายประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ปกติแล้ว เขาจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองตาย เจ็ดวันให้หลัง เขาจึงรู้ว่าตัวเองได้ตายเสียแล้ว วิญญาณก็จะถูกกักบริเวณไว้ สี่สิบเก้า วัน เพื่อรอพิจารณาบาปบุญคุณโทษที่ตัวเองได้กระทำไว้ขณะยังมีชีวิตอยู่ ขณะที่วิญญาณของผู้ตายออกจากร่าง ชีวิตหลังความตาย ก็เริ่มต้นเปิดฉากขึ้น ในโลกของที่ผู้ตาย ต้องเดินไปเพียงลำพังเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดเลย ที่จะสามารถเอาติดตัวจากโลกมนุษย์นี้ไปได้ เว้นเสียแต่บาปกับบุญเท่านั้น ระยะเวลา สี่สิบเก้า วันของชีวิตหลังความตาย แบ่งออก ทีละเจ็ดวัน จึงมีทั้งหมดเจ็ดรอบดังต่อไปนี้ เจ็ดวันรอบแรกวิญญาณของผู้ตาย ต้องเดินผ่านดงหมาป่า ซึ่งมีฝูงหมาป่าที่ดุร้ายเหมือนเสือ คอยขวางทางอยู่ เมื่อวิญญาณที่มีบาปไปถึง ก็จะเกิดความหวาดกลัวไม่กล้าเดินต่อไป ฝูงหมาป่าเห็นดังนั้น ก็กระโจนเข้าขย่ำขบกัด จนเลือดท่วมตัวและกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ส่วนวิญญาณที่ประกอบกรรมดี เมื่อเดินมาถึงดงหมาป่า ก็จะมีเทวทูตคอยพิทักษ์คุ้มครอง พวกหมาป่าได้แต่นั่งนิ่งเฉยไม่กล้าทำอันตราย วิญญาณนั้นจึงผ่านไปได้อย่างปลอดภัย เจ็ดวันรอบที่สองเมื่อวิญญาณผู้ตาย เดินทางมาถึงด่านประตูผี ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ผู้รักษาด่านคอยดูแลอยู่ หากเห็นเป็นวิญญาณบาป ก็จะมุ่งตรงเข้าทุบตีทำลายทำร้ายอย่างไม่ปราณีปราศัย และยังมีพวกเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พากันมาทวงหนี้ ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึง ก็จะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี และสามารถผ่านด่านนั้นไปได้โดยปลอดภัย เจ็ดวันรอบที่สาม เมื่อวิญญาณของผู้ตาย มาถึงยมโลก ถ้าเป็นวิญญาณบาป ก็จะถูกโซ่ตรวนไว้และถูกบังคับนำไปอยู่ตรงหน้าหอกระจกส่องกรรม หรือยมโลกกระจกส่องกรรม ดูตัวเองในยามที่มีชีวิตอยู่ ได้กระทำความชั่วอะไรไว้บ้าง ภาพเหล่านั้นก็จะปรากฏขึ้นเองโดยอัตโนมัติ จากนั้น ก็จะถูกคุมตัวไปรับการพิจารณาโทษ แม้วิญญาณบาปจะเริ่มสำนึกผิด จากการได้ดูภาพในกระจกที่ตัวเองได้กระทำบาปหยาบช้าเอาไว้ แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว และไม่สามารถ ลดล้างความชั่วที่ตัวเคยกระทำไว้ ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงก็จะได้รับการต้อนรับ โดยมีเจ้าหน้าที่พาไปท่องเที่ยวดูนรกขุมต่างๆและพาไปดูสภาพของบรรดาญาติพี่น้อง ผู้ที่ทำบาปหยาบช้าเอาไว้ ซึ่งกำลังรอคอยการพิจารณาตัดสินความผิด เจ็ดวันรอบที่สี่ เมื่อวิญญาณผู้ตาย มาถึงด่านภูเขากระดาษเงินกระดาษทอง ซึ่งการจะปีนป่ายขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้เป็นการยากลำบากมาก กระดาษเหล่านี้ ได้มาจากลูกหลานญาติพี่น้องในเมืองมนุษย์หลงงมงายเผาส่งไปให้ ทับถมกันจนเป็นภูเขาเหลากา และเกิดจากความเป็นมิจฉาทิฏฐิของตัวเอง ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว แม้ผู้ตายจะได้รับก็ไร้ประโยชน์ เจ็ดวันรอบที่ห้า วิญญาณผู้ตายจะเดินทางมาถึง หอคอยดูบ้านเดิม ก็จะได้เห็นลูกหลานของตนคนในครอบครัว ต่างไว้ทุกข์ด้วยความโศกเศร้าเสียใจกับการตายของตน ถึงตอนนี้ จึงได้รู้แน่ชัดว่าตนเองได้ตายแล้ว ไม่อาจกลับบ้านได้อีก จึงได้แต่เสียอกเสียใจอาลัยอาวรณ์ เจ็ดวันรอบที่หก วิญญาณของผู้ตายก็จะมาถึงด่านคุมบัญชี ยมบาลจะสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดู บาปบุญคุณโทษที่ผู้ตายได้สร้างสมไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่ หลังจากหักลบกลบหนี้กันแล้ว ถ้าบุญมีมากกว่าบาป ก็จะให้ไปเกิดอย่างสุคติภูมิ ถ้าบาปมีมากกว่าบุญ ก็จะส่งไปยังนรกภูมิ เพื่อรับความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสต่อไป เจ็ดวันรอบสุดท้าย วิญญาณผู้ตายก็จะมาถึงด่านตรวจสอบ ซึ่งอยู่ถัดต่อเนื่องมาจากด่านคุมบัญชี ยมบาลก็จะสั่งเลขาให้ตรวจสอบดูว่า ผู้ตายนั้น ตอนมีชีวิตอยู่ ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผิดศีลผิดธรรมหรือไม่ หรือว่าถ้าได้ถือศีลกินเจประพฤติปฏิบัติธรรม ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ก็จะลดโทษให้เบาบางลง แต่ถ้ามัวหลงผิดคิดฆ่า เพื่อความสุขของปากท้องก็จะเพิ่มโทษเป็นเท่าตัว ชีวิตหลังความตายจึงเริ่มเปิดฉากขึ้นในโลกที่ผู้ตาย ต้องเดินทางไปเพียงลำพังเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถจะเอาติดตัวจากโลกมนุษย์นี้ไปได้เว้นเสียแต่บาปกับบุญเท่านั้น ระยะเวลา สี่สิบเก้า วันของชีวิตหลังความตาย ก็จบลงเพียงเท่านี้ดังพรรณนามา